ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร อีสารวีช่วงโชติตอนที่สามสิบเจ็ดแววและชายรวีถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเดียวกันแต่แยกกันคนละห้องสาตามมาแอบดูลูกชายด้วยความเป็นห่วง เฉิดฉวีหันไปเห็นสาชะเง้อชะแงก็ยิ่งแปลกใจแม่นั่นเขามาทำไมคะ ก็มากับคุณชายรวีไงค่ะเห็นแล้วแต่ไม่เข้าใจมันเป็นแค่เมียบ่าวของท่านพ่อคุณชายไม่ใช่หรือคะจะตามมาทำไมถึงนี่แล้วดูทำท่าเข้าสิเหมือนจะเป็นจะตายนึกว่าตัวเองเป็นหม่อมแม่ของคุณชายหรือยังไงเฉิดฉวีประชดอย่างชิงชังสาโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่พูดออกมานั้นคือความจริงที่ไม่มีใครต้องการเปิดเผยหม่อมพิมพ์รีบร้อนมาที่โรงพยาบาลหลังทราบข่าวร้ายที่เกิดขึ้นโดยมีลูกสาวสี่คนจับกลุ่มรอฟังอยู่หน้าห้องฉุกเฉินหลังจากหมอว่าต้องผ่าตัดด่วน คุณพระคุณเจ้างานแต่งงานแท้ๆมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงลองถามสาดูสิคะสาอยู่ที่โรงแรมตอนนั้นด้วยสาสาหม่อมพริมและคนอื่นๆหันไปเห็นสานั่งเมอลอยไม่ได้ยินเสียงเรียกของโสภีจนกระทั่งหม่อมพิมพ์เดินเข้าไปหาสาถึงกับสะดุ้งรีบลุกขึ้นไหว้อีสา เองอยู่กับชายรวีตอนที่เขาโดนยิงด้วยเหรอ เองไปทำอะไร สาไปแอบดูคุณชายค่ะอยากเห็นตอนเธอแต่งงาน พอไปถึงก็เห็นเขามีเรื่องกันคนรักเก่าของคุณแหววจะเอาตัวคุณแหววไป คุณสันทนาไม่ยอมเลยให้ลูกน้องจับตัวไว้ เขาแย่งปืนกันแล้วปืนลั่นมาโดนคุณชายโดนจังๆเลยค่ะหม่อมเลือดออกเต็มเลย พอแล้วสาจะเล่าให้มันน่ากลัวทำไมหม่อมแม่ตกใจหมดแล้วเห็นไหม เออนี่แล้วเห็นที่โรงแรมเขาว่าเจ้าสาวก็บาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลด้วยยายแหววโดนยิงด้วยเหรอเปล่านี่คะคุณหญิงคุณแหววเป็นอะไรสาเองก็ไม่ทันได้ดูแต่คุณแหววไม่ได้โดนยิงแน่ๆค่ะฟังคำยืนยันของสาแล้วทุกคนต่างพากันสงสัยแต่ยังไม่มีกะจิตกะใจจะไปถามไถ่เพราะเป็นห่วงอาการของชายระวี พอเห็นพยาบาลเดินออกมาหม่อมพริมและลูกสาวทั้งสี่กรูเข้าไปหาสาชะเง้อฟังอยู่รอบนอกอย่างเจียมตัวเป็นยังไงบ้างคะคุณคนไข้ถูกยิงเข้าที่ท้องค่ะ ต้องผ่ากระสุนออกแต่คนไข้จะต้องเสียเลือดมากแล้วบังเอิญว่าทางโรงพยาบาลของเราไม่มีเลือดเพียงพอหม่อมพิมพ์ไม่ค่อยเข้าใจนักหันไปถามสุภลักษณ์ยังไงนะหญิงชายระวีต้องการเลือดค่ะหม่อมแม่แต่ทางโรงพยาบาลไม่มีเลือดที่ตรงกับชายระวี เอาเลือดของพวกเราได้ไหมเลือดของชายระวีกรุ๊ปอะไรเหรอคะหญิงใจถามพยาบาลกลุ่มเลือดของคนไข้คือ เอ บี negative เป็นเลือดกลุ่มพิเศษที่หายาก คุณหมอเลยให้ดิฉันถามญาติว่ามีใครให้เลือดกับคนไข้ได้ไหมทุกคนมองหน้ากันไปมาโสภีถามน้องๆว่าใครมีเลือดกรุ๊ปนี้บ้างน้องทั้งสามคนส่ายหน้าหม่อมพิมพ์ถึงกับหน้าเสียกลัวชายระวีเป็นอันตรายยังไงนะคะคุณหญิงจ้อยไม่มีใครให้เลือดคุณชายได้เลยหรือคะ พวกเราไม่มีใครมีเลือดกลุ่มเดียวกับชายระวีเลยจะสา ก็เราเป็นพี่น้องกับชายรวีจริงๆซะที่ไหนล่ะหญิงจิ๋มพูดไม่ดังนักแต่ชัดเจนทุกคำหญิงจิ๋มนี่ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องนี้นะแต่หม่อมแม่คะที่หญิงจิ๋มพูดก็ถูก พวกเรากับชายรวีไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ว่าสา อีสางั้นหรือหญิงรอง ท่านพ่อไม่ได้มีเลือดกรุ๊ปนี้แน่ๆหญิงจำได้ถ้าอย่างนั้นชายรวีจะไปเหมือนใครนอกจากสาสุภลักษณ์ฟันธงหม่อมพิมพ์นิ่งคิดชั่งใจก่อนหันมาถามสาว่าพร้อมจะให้เลือดกับชายรวีหรือไม่ทุกหยดในตัวสาเลยค่ะหม่อม ถ้าเลือดของสาช่วยคุณชายได้สาเต็มใจหลังจากสาตกลงใจเช่นนั้นแล้วพยาบาลจึงพาเธอเข้าไปในห้องเดียวกับชายรวีที่นอนหน้าซีดเซียวไม่ได้สติส่วนกลุ่มของหม่อมพิมพ์นั่งรอหน้าห้องเฉิดฉวีกับสันทนาผ่านมาเห็นนึกได้ว่ามัวแต่ห่วงแหววจนไม่ได้มาถามว่าชายรวีเป็นยังไงบ้างซึ่งเวลานี้แหววปลอดภัยแล้วแต่สูญเสียลูกในท้องไปสองสามีภรรยาเดินมายกมือไหว้หม่อมพิมพ์แล้วซักถามอาการของชายรวีหมอกำลังจะผ่าตัดเอากระสุนออกจากเฉิดตอนนี้ก็รอฟังข่าวกันอยู่ข่าวอะไรจ้าหญิงจิ๋มพยาบาลคนเดิมกลับออกมาพอดีสุภลักษณ์จึงให้ทุกคนรอฟังข่าวจากเขาพร้อมกันเลย ข่าวดีค่ะ คุณหมอตรวจแล้วเลือดของคุณอุสากรุ๊ปเดียวกับคนเจ็บสามารถให้เลือดได้ตอนนี้หมอลงมือผ่าตัดแล้วค่ะหมดห่วงไปทีชายรวีปลอดภัยแล้วล่ะค่ะหม่อมแม่ทุกคนโล่งใจ แต่เฉิดฉวีกับสันทนามองหน้ากันแปลกใจ กระซิบถามกันเองว่าทำไมสาต้องให้เลือดชายรวีทำไมไม่ใช่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวเดียวกัน หลังจากนั้นอีกพักใหญ่ๆหญิงจ้อยรับทราบผลการผ่าตัดชายรวีจึงรีบมาบอกหม่อมพริมและพี่พี่ว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วชายรวีปลอดภัยตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่คงอีกนานกว่าจะรู้สึกตัวหม่อมแม่กลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าค่ะดีเหมือนกันนะคะหม่อมแม่นี่ก็ดึกมากแล้วพรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่หม่อมพิมพ์พยักหน้าลุกขึ้นจะกลับแล้วนึกขึ้นได้เออจริงสิเมื่อกี้ก็มัวแต่ห่วงชายรวีไม่ได้ถามไถ่เขาเลยว่าลูกสาวคุณสันทนาเป็นยังไงบ้างหญิงได้ยินพยาบาลพูดกันแว่วๆว่ายายแววก็ผ่าตัดด่วนเหมือนกันค่ะแต่ไม่รู้ผ่าอะไรจะมากจะน้อยเขาก็แต่งงานกับชายรวีแล้วไปถามไถ่เยี่ยมเยียนเขาสักหน่อยไหมหญิง เดี๋ยวเขาจะว่าได้ว่าเราไม่มีน้ำใจขณะที่กลุ่มของหม่อมพิมพ์กำลังมุ่งหน้ามาสันทนากับเฉิดฉวีเฝ้าอยู่ข้างเตียงลูกสาว พอแววได้สติลืมตา ก็ถามหาศิวพจน์เป็นประโยคแรกด้วยน้ำเสียงและสีหน้าร้อนรนเป็นห่วงพจน์อยู่ไหนคะคุณพ่อเอาพจน์ไปไว้ไหนคุณพ่ออยากทำอะไรพจน์นะคะแววขอนะคะคุณพ่อเฉิดฉวีสุดจะทนเพลอดุลูกเสียงดังพอเธอยายแววไม่ใช่เพราะไอ้ศิวพจน์นี่หรอกเหรอตัวเองถึงได้ตกเลือดปางตายอยู่เนี่ย เขาไม่ได้ตั้งใจ ที่เขาทำไปเพราะคุณพ่อจะให้แหววแต่งงานกับคุณชายแล้วทำไมมันไม่คิดจะแต่งงานกับแกตั้งแต่ต้น ถ้ามันดีจริงแกคงไม่ต้องอุ้มท้องกลับมาเมืองไทยพ่อคงไม่ต้องไปหาใครมาแต่งงานเพื่อรักษาหน้าแกจนมันวุ่นวายอย่างนี้ ทันใดนั้นหญิงจิ๋มผลักประตูเข้ามาถามหน้าตาเอาเรื่อง คุณสันทนาว่าอะไรนะคะสองสามีภรรยาตกใจหม่อมพิมพ์กับลูกสาวอีกสามคนตามเข้ามาทุกคนหน้าตาตึงเครียดยายแหววท้อง เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะท่านนายพลกับคุณหญิงเฉิดฉวีถึงต้องรีบจัดงานแต่งงานจนเจ้าบ่าวแทบจะตั้งตัวไม่ทันหญิงจิ๋มจี้ใจดำสันทนากับเฉิดฉวีหน้าเสียแต่แล้วเธอใส่ทุกคนอย่างไม่ยี่ระทั้งสองฝ่ายพากันออกมาคุยนอกห้องยกเว้นแหววที่ยังต้องพักฟื้นหลังแท้งลูกเมื่อทราบแน่ชัดว่าแหววท้องสี่เดือน พี่สาวทั้งสี่คนของชายรวีแสดงความไม่พอใจรุมตำหนิสองสามีภรรยาว่าคิดเอาลูกสาวมาย้อมแมวหลอกขายให้น้องชายของตนสันทนาทนไม่ไหวโต้ขึ้นมาบ้างว่าขอโทษทีนะครับทุกท่านผมว่างานนี้มันก็สมประโยชน์ด้วยทันทุกฝ่ายยายแหววได้สามีคุณชายก็ได้วันคืนไปแล้วจะว่าไปคุณหญิงจิ๋มกับคุณประวุฒินั่นแหละที่ได้ประโยชน์มากกว่าใคร โดยไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างใช่ ถ้าคุณชายราวีไม่แต่งงานกับยายแววนึกเหรือว่าคุณสันทนาจะช่วยเธอเรื่องงานประมูลจริงหรือหญิงหม่อมพิมพ์ถามหญิงจิ๋มค่ะแต่หญิงไม่ทราบนี่คะว่าลูกสาวคุณหญิงเฉิดฉวีจะเละเทะมากขนาดนี้เฉิดฉวีกับสันทนาไม่พอใจแต่ทำอะไรไม่ได้หญิงจ้อยกับสุภลักษณ์เห็นพ้องต้องกันว่าการแต่งงานถือเป็นโมฆะ แต่สันทนาสวนขึ้นทันควันว่า ถ้าหากยกเลิกการแต่งงานทุกอย่างที่ผมตกลงไว้กับคุณชายก็ถือว่ายกเลิกรวมทั้งเรื่องประมูลงานของคุณหญิงด้วยหญิงจิ๋มเต้นผางตอบโต้อย่างไม่ยอมง่ายๆ ฉันจะอยู่ให้ชายระวีฟ้องว่าคุณหลอกลวงเอาให้มันดังไปทั้งเมืองเลย คอยดูสิพอทีหยุดเถียงกันได้แล้ว คุณทำไม่ถูกนะแต่ฉันก็เข้าใจ คุณทำไปเพราะรักลูก ฉันไม่ว่าอะไรส่วนเรื่องการแต่งงานมันเป็นเรื่องของชายระวีเพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงต่อไปให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองหม่อมพิมพ์สรุปชัดเจนทุกคนเลยนิ่งเงียบชายระวีฟื้นขึ้นมากลางดึกแล้วต้องแปลกใจเมื่อทราบจากพยาบาลว่าคนชื่ออุสาบริจาคเลือดให้ตนฝ่ายสาหรืออุสาซึ่งกลับไปพักผ่อนที่บ้านก็บอกเล่าเหตุการณ์ชายระวีถูกยิงให้ใจสว่างฟังก่อนจะชวนไปเยี่ยมด้วยกันอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น แต่หม่อมพริมและหวนมาถึงก่อนสากับใจสว่างเช่นเดียวกับสันทนาและเฉิดฉวีที่ตั้งใจมาเยี่ยมลูกสาวชายระวีสงสัยเรื่องที่สาให้เลือตนจึงถามหม่อมพิมพ์ถึงลูกชายของสาว่าอยู่ไหนหม่อมพิมพ์อ้ำอึ้งพูดไม่ออกและเลือกที่จะเดินหนีออกจากห้องไปเฉยๆแต่ไม่นึกว่าจะได้เจอสาที่มาพร้อมใจสว่างหม่อมพิมพ์ดึงสาห่างออกมาใจสว่างทำท่าจะตามแต่ถูกหวนรั้งตัวไว้ การสนทนาระหว่างหม่อมพิมพ์กับสาเรื่องชายรวีเป็นลูกของสาดังแว่วเข้าหูเฉิดฉวีโดยบังเอิญ ขณะเธอเดินเลี้ยวมุมตึกมาเฉิดฉวีไม่พอใจอย่างมาก ปรากฏตัวให้ทั้งคู่เห็นก่อนเดินฉับๆไปตามสันทนาแล้วพากันมาที่ห้องพักฟื้นของชายรวีเฉิดฉวีเปิดโปงเรื่องชาติกำเนิดของชายรวีต่อหน้าทุกคนเจ้าตัวสังหรณ์อยู่แล้วจึงแนวคิดมีท่าทีตกใจเท่าที่ควร แต่หม่อมพิมพ์กับสาหน้าเศร้าเสียใจ ขณะที่ใจสว่างแตกตื่นไม่อยากเชื่อหันไปถามสาว่าจริงหรอสาผู้ตอบรับเสียงอ่อยเฉิดฉวีได้ทียิ้มหยันแล้วประจานซ้ำนึกไม่ถึงใช่ไหมล่ะคุณชายรวีช่วงโชติที่ทำท่าว่าเป็นผู้ดีสูงส่ง ที่แท้ก็เป็นแค่ลูกของขี้ข้าในวังรวีวาน ถึงแม้จะต้อยต่ำ แต่ชายรวีก็เป็นโอรสของท่านชายเป็นสายเลือดของรวีวานแน่ใจรอค่ะหม่อม ผู้หญิงอย่างมันลูกใครผัวใครก็คว้ามากินได้ไม่เลือกแล้วหม่อมแน่ใจได้ยังไงว่าลูกในท้องของมันเป็นลูกของท่านชายพอเถอะน้อง หยุดเสียทีสันทนาปรามภรรยาเพราะสงสารสาที่ยืนน้ำตานองหน้าเดือดร้อนแทนกันหรอคะนี่ยังไม่รู้สินะว่าแม่ของคุณชายเป็นเมียเก็บของคุณสันทนาเป็นทั้งเมียพ่อเป็นทั้งเมียพ่อตาโอ้ยผัวพันกันสนุกพิลึกสาทนกับคำเสียดแทงใจของเฉิดฉวีไม่ไหวยกสองมือปิดหูขอร้องเธอให้พอเสียที อายหรอ ตอนนี้ทำเป็นฟังไม่ได้แล้วตอนทำทำไมไม่อาย ออกไป ฉันสั่งให้คุณสองคนรีบออกไปหม่อมพิมพ์ตวาดอย่างสุดทนสันทนาเลยดึงเฉิดฉวีออกไปสาสุดลงร้องไห้หน้าเวทนาชายระวีมองสภาพแม่ผู้ให้กำเนิดของตนอย่างอนาถใจหม่อมพิมพ์ไม่รู้จะพูดอะไรยังไงในตอนนี้กับทั้งสาและชายระวีได้แต่วานใจสว่างพาสากลับไปก่อนใจสว่างพาสากลับไปพร้อมกับปลุกปลอบให้เธอคลายความเศร้าเสียใจเลิกโทษตัวเองว่าทำให้ชายระวีต้องอับอายทำร้ายเขาเหมือนที่ทำร้ายโสภิตพิไลเรื่องที่ผ่านมาคุณป้าไม่ได้ตั้งใจอย่าคิดมากเลยค่ะอาจารย์เป็นคนดีมีเมตตาหนูเชื่อว่าเธอต้องเข้าใจ เธอต้องไม่โกรธคุณป้าสานิ่งฟังแต่ก็ยังรู้สึกว่าตนเองผิดอยู่ดีหลายวันผ่านไปชายระวีออกจากโรงพยาบาล กลับตำหนักขาวเข้ากราบหม่อมพริมที่มีท่าทีไม่ค่อยอยากเผชิญหน้าถามว่าหม่อมแม่โกรธตนหรือไรแม่ต่างหากที่ต้องถามว่าชายโกรธแม่หรือเปล่าที่ไม่บอกว่าชายเป็นลูกใครหม่อมแม่เป็นคนดี ผมทราบว่าหม่อมแม่ต้องมีเหตุผลที่พรากแม่พรากลูกเขานะหรอ ถ้าหม่อมแม่ทิ้งผมไว้กับแม่อุสา ผมอาจจะไม่ได้โตมาเป็นอย่างนี้ใครจะทราบ ผมอาจจะเป็นนักเลงคุมบาหรืออะไรไปแล้ว ผมต้องรักหม่อมแม่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ ที่รักผมเลี้ยงผมจนได้ดีมาถึงทุกวันนี้ทั้งๆที่ผมไม่ใช่ลูกในไส้ชายไม่โกรธแม่แม่ก็ดีใจ เออแล้วเรื่องแต่งงานของชายนะจะว่ายังไงชายได้คุยกับทางบ้านโน้นเขาหรือยังชายระวีนิ่งเงียบสีหน้ามีแววกังวลในเวลาเดียวกันนั้นสันทนากำลังเจรจากับแววให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับคนเจ้าชู้เซเพลกินเหล้าเมายาอย่างศิวพจน์แต่แววกลับยอกย้อนอย่างเอาแต่ใจ ว่าคุณพ่อก็เป็นแบบนั้นแต่พ่อมีเงินแววก็มีแววเป็นลูกคนเดียวเงินคุณพ่อก็เหมือนเงินแววที่คุณพ่อยังเอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงได้ ทำไมแววจะเลี้ยงผู้ชายไม่ได้ถ้าเขาทำให้แววมีความสุขสันทนาสะอึกอึ้งเฉิดฉวีได้ทีเยาะเย้ยเสียงแหลมเป็นไงล่ะลูกสาวเจริญรอยตามพ่อเข้าให้สะใจไหมคะคุณพี่ แต่แกแต่งงานแล้วนะยายแววยายแววจะอยากค่ะเฉิดไม่ยอมให้ยายแววแต่งงานกับลูกขี้ข้าที่มีแม่เป็นเมียน้อยพ่อตาตัวเองหรอกค่ะขยะแขยงน้องพูดเอาแต่ได้แล้วเงินที่เสียไปล่ะเงินตั้งหลายล้านที่ลงไปกับวังระวีวานถ้ายายแววหย่ากับชายระวีก็เท่ากับเสียไปเปล่าๆ ก็ไปเอาคืนมาสิคะในเมื่อต่างฝ่ายต่างผิด การแต่งงานก็ถือว่าเป็นโมฆะคุณชายก็ต้องคืนเงินกับวังระวีวานมาลูกของนางอุสาแม้แต่บาทเดียวเฉิดก็ไม่อยากให้มันได้ไปสันทนาตัดสินใจโทรนัดเจรจากับชายระวีในวันนี้โดยเขาเป็นฝ่ายเดินทางมาที่ตำหนักขาวเพียงคนเดียว ถามชายระวีต่อหน้าหม่อมพิมพ์ว่าจะเอายังไงเรื่องแต่งงาน ผมจดทะเบียนสมรสกับคุณแววไปแล้วก็ถือว่าเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายแต่ถ้าหากคุณแววต้องการหย่าเพราะมีคนรักอยู่แล้ว ผมก็ยินดีแล้วถ้าทางผมไม่ยอมให้หย่า ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะความจริงผมทราบตั้งแต่ก่อนจดทะเบียนแล้วว่าคุณแววตั้งครรภ์แต่ในเมื่อผมรับปากว่าจะแต่งงานกับเธอผมก็จะทำแต่งงานตามหน้าที่งั้นหรือมันก็เป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายพึงกระทำไม่ใช่หรอครับรักษาคำพูดของตัวเองแปลว่าคุณชายไม่ต้องการหย่าผมคิดว่าคนที่คุณสันทนาควรถามน่าจะเป็นคุณแววมากกว่า เพราะเธอคงไม่มีความสุขถ้าหากต้องอยู่กับผม คุณหญิงเฉิดฉวีเองก็คงไม่ต้องการให้ผมไปเกี่ยวข้องกับเธอก็จริงของคุณชายแต่บอกก่อนนะหากหย่ากันคุณชายก็จะหมดสิทธิ์ในวังระวีวานวังระวีวานมันเป็นแค่ของนอกกายแม่ยอมที่จะเสียมันไปเพื่อแลกกับความสุขของชายสันทนามองสองแม่ลูกอย่างชื่นชมนับถือ ผมไม่สงสัยเลยว่าทำไมคุณชายระวีถึงได้เป็นคนอย่างนี้ เพราะมีคนเลี้ยงดูที่ดีอย่างหม่อมนี่เอง เอาละถือว่าการแต่งงานครั้งนี้เป็นอันยกเลิกถึงแม้ผมจะเสียดายที่ยายแหววจะไม่ได้สามีที่ดีอย่างคุณชายเดี๋ยวก่อนค่ะทนายพลถึงแม้ชายระวีจะไม่แต่งงานกับลูกสาวของคุณแล้วแต่เรื่องโสภิตพิไลคุณยังจะช่วยอยู่ไหมไม่ต้องห่วงครับหม่อม ผมก็ลูกผู้ชายคนหนึ่ง ผมต้องรักษาคำพูดของผมเหมือนกันสันทนายื่นมือให้ชายระวีจับเป็นสัญญาหม่อมพิมพ์ยิ้มบางๆพอใจติดตามชมละคร อีสารวีช่วงโชติ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ขอบคุณค่ะ